ภาพของผู้หญิงที่เหมือนหลุดออกมาจากหนังฟิล์มยุค เจ็ดสิบ สายตาของเธอเหมือนกำลังจะบอกอะไรบางอย่าง จนมันทำให้ผมหยุดมองตาไม่ได้ และมันทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการวาดภาพนี้ครับ มีอยู่มาวันหนึ่งนะครับ มีผู้หญิงท่านหนึ่งเขาส่งรูปมาให้ผม คือเขาใช้ เอ ไอ Generate ให้เขาเป็นรูปที่ย้อนยุคกลับไปในยุค เจ็ดสิบ เหมือนโฆษณาของญี่ปุ่นยุคโบราณนะครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากวาดรูปนี้ขึ้นมาทันทีเลย ภาพนี้แม้จะถูก เอ ไอ สร้าง แต่ความรู้สึกที่ส่งมาก็ไม่ได้ปลอมเลย ผมว่านี่แหละคือพลังของภาพที่มีความรู้สึกความอบอุ่น คนจึงใช้ เอ ไอ สร้าง แต่มนุษย์ก็ยังต้องการคนแปลความรู้สึกผ่านออกมาทางพู่กันอยู่ดี ผมชอบแสงและสีของภาพนี้มาก มันได้ฟีลลิ่งแบบภาพโปสเตอร์ญี่ปุ่นยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ โดยเฉพาะแสงที่นุ่มนวล แววตาที่เหมือนมีเรื่องราว เอ ไอ ออกแบบมาได้สวยมาก แต่มันก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่มีชีวิตเท่าที่ควร ผมเลยอยากจะตีความมันใหม่ให้หายใจได้โดยผ่านพู่กันของผมเองครับ ผมเริ่มจากการเลือกโทนสีผิวก่อนเลย เพราะโทนผิวคือหัวใจของภาพนี้ แทนที่จะใช้สีตรงๆจากหลอด ผมผสมเฉดสีทีละ layer โดยตั้งใจให้ผิวมี texture แบบฟิล์มเก่าๆ ไม่ได้เรียบจนเกินไป การลงผิวที่ดีสำหรับผมคือการลงอย่างลังเลนิดๆ คือไม่ต้องเรียบเป๊ะเหมือนกราฟิก แต่ให้มีร่องรอยเล็กๆ เพราะร่องรอยพวกนั้นจะทำภาพให้ดูเป็นมนุษย์มากขึ้น ผู้หญิงท่านหนึ่งส่งภาพนี้โดยใช้ เอ ไอ สร้างขึ้นมา เพราะอยากเห็นตัวเองในยุคที่เขาชอบ ผมคิดว่านี่คือเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะภาพศิลปะไม่ได้มีแค่สื่อความงาม แต่มันคือการสร้างเวอร์ชั่นใหม่ของตัวตนที่เราอาจไม่เคยได้เห็นจริงๆ เหมือนเราสร้างโลกอีกใบผ่านภาพวาด ผมว่าศิลปะมันเหมือนกับกระจก เวลาเราวาดใครสักคนเราไม่ได้วาดแค่ใบหน้า แต่เราวาดสิ่งที่เขาอยากเป็นด้วย และนั่นคือสิ่งที่ทำให้การวาดภาพจาก เอ ไอ ที่สร้างขึ้นมานี้มีความพิเศษมากครับ เอ ไอ วาดได้เร็วและเนียนมาก แต่มันยังไม่รู้ว่าอะไรคือความรู้สึกหรือจังหวะของมือ อย่างเช่น การที่ผมจงใจลงพู่กันบิดเบี้ยวนิดหนึ่งเพื่อให้แสดงความเปราะบางของมนุษย์ เอ ไอ ไม่มีทางรู้ว่าความผิดพลาดเล็กๆนั่นคือศิลปะ ในช่วงที่ผมวาดตานะครับ ผมจะทำการวาดแบบช้าๆ เพราะว่าผมรู้สึกว่าตากำลังมองกลับมาที่ผม ผมก็เลยจะประณีตนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดองศาเปลี่ยนไปนิดนึงเนี่ย ฟีลลิ่งเปลี่ยนเลยครับ ในช่วงที่ผมวาดปากเนี่ยผมจะใช้สีแดงเข้มเลยนะครับ ผมจะลงปากลงสีปากให้ดูมีน้ำหนักเหมือนเป็นคำพูดเลย ไม่ใช่ให้มันสีสวยเฉยๆแต่ผมอยากจะทำให้ภาพเหมือนกำลังขยับปากและกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง ภาพต้นฉบับของ เอ ไอ ก็เป็นภาพที่สวยเลยนะครับ แต่ในภาพของผมผมอยากทำให้ภาพมีชีวิตที่เหมือนกำลังจะสื่อสารบางอย่าง ที่กำลังจะพูดออกมา แต่ไม่ได้ขยับปากเลย ผมวาดตาโดยพยายามให้เธอมองตรงเข้ามาเหมือนกำลังคุยกับเรา และปากที่ดูเหมือนจะยิ้ม แต่ก็ยังไม่ยิ้มเต็ม ตรงนี้ผมชอบที่สุด เพราะมันทำให้ภาพดูมีเรื่องราว ภาพแนววินเทจหรือแนวย้อนยุคมีเสน่ห์เฉพาะตัว เพราะมันพาเราย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ดูโรแมนติกอย่างช้าๆ อารมณ์ละมุนกว่ายุคนี้ เสื้อผ้าทรงผมสีหน้าหรือแสงเงา มันเหมือนบอกว่าคุณกำลังดูบางสิ่งที่มีชีวิตในยุคนั้น งานวาดแนวนี้จึงไม่ได้มีแค่ความสวย แต่มันยังมีอารมณ์และความทรงจำซ่อนอยู่ในภาพนั้น ในขั้นตอนการลงสีผิวผมก็ใช้โทนสี warm นะครับ warm tone เพื่อให้อารมณ์แบบยุควินเทจ ผมจะไล่สีโทนเข้มไปสว่างแบบ wet on wet เพื่อให้ผิวดูนุ่มละมุน สังเกตได้ว่าเฉดบริเวณแก้มกับหน้าผาก ผมจะเติมโทนสีชมพูและสีเหลืองนิดๆ เพื่อให้ภาพดูมีมิติ และจะดูมีแสงสะท้อนจากแสงที่มันดูรู้สึกถึงความโบราณที่มักจะใช้ในฟิล์มกล้องอุ่นๆในสมัยก่อนนะครับ เส้นผมนี้ผมใช้พู่กันปลายแหลม และลงสีแบบเกลี่ยหลายชั้น ผมอยากให้ดูหนานุ่มเหมือนภาพถ่ายในสตูดิโอสมัยก่อน ส่วนฉากหลังเป็นสีแดงเข้มที่ช่วยขับให้ตัวแบบดูโดดเด่นมากขึ้นครับ ดวงตานี่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะเป็นจุดที่ถ่ายทอดอารมณ์ของภาพ ตาวินเทจจะไม่คมกริบเหมือนยุคนี้ แต่จะดูนุ่มๆ มีเงาแบบฟิล์ม ถามว่าทำไมต้องวาดภาพนี้ที่มีอยู่แล้วจาก เอ ไอ เพราะ เอ ไอ ทำได้เนียนแต่ไม่เข้าใจว่าความรู้สึกคืออะไร มันไม่มีจังหวะมือ ไม่มีการเปลี่ยนใจ ไม่มีอารมณ์เฉพาะขณะวาด แต่ในภาพนี้ทุกจังหวะพู่กันของผมมีความตั้งใจของมนุษย์อยู่ครับ เสน่ห์ของภาพวินเทจก็คือพาเราย้อนยุคย้อนเวลา ทั้งโทนสีเสื้อผ้าทรงผม ทุกอย่างมีความละมุนและมีความโรแมนติก มันไม่ใช่แค่ภาพสวย แต่มันคือความรู้สึกของความทรงจำครับ ผู้หญิงท่านนี้ส่งภาพ เอ ไอ ที่สร้างจากแรงบันดาลใจว่าเขาอยากเห็นตัวเองในยุคที่เขาหลงรัก เหมือนย้อนยุคกลับไป มันไม่ใช่การสร้างภาพแต่มันคือสร้างตัวตนอีกเวอร์ชันขึ้นมาที่ไม่เคยเห็นได้จริง ผมรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ศิลปะทำได้ดีที่สุด ศิลปะไม่ได้จำลองความจริง แต่มันจำลองสิ่งที่เราอยากให้เป็นจริง และผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่เป็นส่วนหนึ่งของการแปลงภาพนี้ให้กลายเป็นภาพวาดศิลปะจริงๆ คลิปนี้ผมหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนนะครับ โดยเฉพาะใครที่เคยสร้างภาพจาก เอ ไอ แล้วอยากเปลี่ยนให้เป็นภาพวาดจริงๆ มันอาจกลายเป็นของขวัญของแต่งบ้าน หรือมีความหมายส่วนตัวมากๆ แต่สำหรับคนที่ชอบภาพอยู่แล้ว ผมหวังว่าจะได้เห็นเทคนิคใหม่ๆ เช่นการไล่โทนผิว หรือการจับอารมณ์ของภาพผ่านสีและแสงเงา คนหลายคนอาจจะคิดว่าถ้า เอ ไอ ทำภาพได้ขนาดนี้แล้ว ศิลปินยังจำเป็นอยู่ไหม แต่ผมเชื่อว่าศิลปินไม่ได้มีหน้าที่ทำให้เหมือน แต่มีหน้าที่ทำให้ภาพมีความรู้สึก และผลงานนี้ก็เหมือนกับการสื่อสารระหว่างเทคโนโลยี เอ ไอ และมือคนวาดจริงๆครับ ถ้าคุณเคยใช้ เอ ไอ ในการสร้างภาพอะไรบางอย่าง แล้วอยากให้เป็นภาพวาดขึ้นมาจริงๆ ก็ลองส่งมาให้ผมได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องมาอาร์ตเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ